แม่โบคะท้องแปดเดือนแล้วทำไมกินอาหารเสร็จแล้วเนี่ยมักจะมีอาการจุกเสียดแน่นท้องคะแม่เดี๋ยวพบกันคลิปนี้กันคลิปกดติดตามกดหัวใจแล้วก็กดแชร์ให้กับแม่โบด้วยนะคะสวัสดีค่ะแม่โบ Nurse Kids นะคะคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนขณะตั้งครรภ์เนาะหนึ่งในฮอร์โมนนั้นก็คือฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนฮอร์โมนตัวนี้นะคะจะทำให้หูรูดที่หลอดอาหารของคุณแม่นะคะมีการคลายตัวนะสองก็คือเกิดจากการที่มดลูกของคุณแม่นะคะมีการขยายใหญ่ขึ้นเนื่องจากว่าลูกเขาก็โตขึ้นเนาะก็จะมีการไปกดเบียดนะคะตรงบริเวณกระเพาะอาหารของคุณแม่ก็จะยิ่งส่งเสริมให้คุณแม่นะคะมีอาการจุกแน่นได้นะคะสามก็คือพฤติกรรมการกินอาหารของคุณแม่นะคะแล้วก็ในส่วนของอาหารที่กินเข้าไปด้วยอ่ะทีนี้แล้วเราจะปรับพฤติกรรมยังไงนะคะทำให้อาการจุกเสียดแน่นในแม่ท้องอ่ะดีขึ้นนั่นก็คือหนึ่งเลยตั้งแต่ในเรื่องของซอยย่อยมื้ออาหารนะคะปกติถ้าเรากินข้าวเช้ากลางวันเย็นมื้อใหญ่ๆแล้วหญิงตั้งครรภ์กินเข้าไปเนี่ยมันจะรู้สึกจุกแน่นมากเลยให้คุณแม่ซอยย่อยนะคะเป็นอาหารมื้อย่อยๆมื้อเล็กๆกินน้อยๆแต่ว่ากินหลายๆมื้อนะคะเช่นมื้อเช้ามื้อสายมื้อเที่ยงมื้อบ่ายมื้อเย็นแบบนี้เป็นต้นนะคะแล้วก็เวลาที่เคี้ยวค่อยๆเคี้ยวเคี้ยวให้ละเอียดนะคะแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงอาหารที่มีรสเผ็ดนะคะแนะนำเรื่องของการแบบจิบน้ำขิงนะแล้วก็หลีกเลี่ยงอาหารที่ทำให้เกิดแก๊สนะคะในกระเพาะอาหารของคุณแม่นะคะยกตัวอย่างเช่นอะไรผักก็อย่างเช่นกะหล่ำปีบรอกโคลีนะคะประเภทถั่วอ่าเหล่านี้นะคะคุณแม่ก็คืออาจจะต้องเลี่ยงแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือพวกน้ำอัดลมอะไรพวกนี้นะคะเออถ้าสมมุติว่ากินแล้วมีอาการคือจุกแน่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หลีกเลี่ยงอาหารที่ทำให้เกิดแก๊สในกระเพาะอาหารของคุณแม่นะ